เออทุกคน หนูอยากจะบอกอะไรให้แหละ คือตอนงานจับมือไอ้เรา recap งานจับมือที่ผ่านมาไอ้นี่ก็ติดคอนเทนต์อีกแล้ว โอ้ตาย ก็คือ <laughs> ก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมาใช่ป่ะ เออ ที่จับมือ ทุกคนรอบพิเศษที่บอกว่าจะเอาลิ้นแดงใช่ป่ะ ลิ้นแดงมาด้วย ลืม ลืมค่ะ คือหนูลืม หนูลืมเอาลิ้นแดงไป แล้วหนูทำไมหนูจำได้รู้ป่ะ เพราะว่าเห็นในนกฟ้า แฟนเขาบอกว่า เราเจอลิ้นแดงแล้ว อะไรเงี้ย อันนี้ก็เลย โอ๊ย เออว่ะ ลิ้นแดง เออ ลิ้นแดง ตายแล้ว ตายแล้ว ก็เลย บอกให้เอมม่า ฮัลโหล ฮัลโหล กิ้งกิ้งกิ้ง เอมม่า <laughs> เอมม่าหยิบลิ้นแดง มาวางไว้หน่อย จะให้เขาแบบ เอามาให้ อะไรเงี้ย ก็เลย ตึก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  ทำการ พี่คะ แบบว่า Grab จ้าง Grab พี่คะ เอามาให้หน่อยค่ะ โห ค่าส่งร้อยบาท โอ้ my god จะร้องไห้ เพราะว่าที่เราจัดงานมันไกล อยู่ เออ ร้อยนึง แล้วลิ้นแดงก็เงี้ยนเงี้ยนมอไซค์มา ค่าตัวแพงมาก ใช่ ทุ่มทุน เปล่าเสียค่าโง่ <laughs> เสียค่าโง่ ลืมเอามาเองค่ะ <laughs> ไม่รักหนูไหม แล้วแบบ <laughs> แล้วเขาก็แบบ แกร็บอะ เขาถ่ายรูปมาแล้วก็ส่งมาให้ บอกว่า ตัวนี้ใช่ไหมครับ <laughs> เอาตัวไหนครับพี่ มันมีอยู่ตัวเดียวค่ะ <laughs> ก็เลยบอกว่าใช่ค่ะ ก็เลยบอกว่าใช่ค่ะ นี่ แล้วเขาก็เอามาให้ <laughs> ถ้าลืมเอามา ถ้าลืมเอามากทมก็คือเธอแปลงร่างเป็นลิ้นแดงเองเลยนะ หนูก็ต้องแลบลิ้นตลอดอะหนูจะไม่ลืม จะยัดใส่กระเป๋าไว้เลย <laughs> บอกพี่แก๊ปด้วยว่าตัวที่เค็มๆอะค่ะ <laughs> เดี๋ยวซัก เดี๋ยวซัก เฮ้ย หนูยังไม่ซักเลย ทุกคนอย่าบูลลี่นะ หนูว่าจะไม่บอกแล้ว อุ้ย ความลับแตกนะ ทุกคนมันไม่สกปรก ทุกคนอย่าล้อหนูนะ หนูจะซักอยู่ โอ้ย อย่าล้อหนูนะ มันไม่ได้เปื้อน มันไม่ได้เปื้อน เข้าใจไหม มันไม่ได้เปื้อน เดี๋ยวจะซัก จะซักก่อนไปกรุงเทพแน่นอน แน่นอน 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 แล้วเป็นไรอ่ะ
ซักหรือยังเนี่ย ทำไมตอบช้า
กำลังหาข้ออ้างอยู่คือถ้าจิตใจมันสะอาดอะ เราไม่จำเป็นต้องซักไม่ไม่แต่จะซักก่อนไปกรุงเทพเนาะ เออ
จุ๊บปากถ้ารักผมจริง โอ้
แล้วยัง
เกิดเป็นม้านานามันลำบาก
แล้วยังไม่ได้ซักอีก
อร่อยเลย
ไม่ไม่มันโดนแค่ลิ้นเอ้ยไม่มันโดนแค่ฟันมันโดนแค่ฟัน
อ๋อ
เค็มไม่เค็มทุกคนมันโดนแค่ฟันมันโดนแค่ฟัน